มาตามค่ะถอนหายใจฟิตฟัดฟิตฟัด <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างอากาศดีนะคะทำให้ไม่มีแผล อยู่ตรงนี้อากาศดีจริงๆ แล้วแผลเผลอก็ไม่ค่อยจะมีแล้วมีน้อยมากมีตรงนี้แค่นิดนึงวันนั้นก็ท้องนิดนึงแค่นั้นแหละค่ะตรงอื่นไม่มีนะคะผิวพรรณก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เป็นผู้ดีเต็มตัว <laughs> มันมาตามแม่อ้อมอีกหรือเปล่าแม่อ้อมให้เข้าแล้วนะคะ ให้เข้าเรียบร้อยละ แต่ว่าอย่าให้เห็นเห็นไม่ได้ เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนมั้งแม่อ้อมเปิดประตูมา อ้อมก็มองใช่ไหมคะมองไป ไอเอียนั่งอยู่แหละ อ้อมก็เปิดประตูแล้วแม่อ้อมก็มองไป อยู่กลางถนนวิ่งกันไม่คิดชีวิตไอเอียนั่งอยู่หน้ารถคันนั้นไอหนวดขาวไปไหนเราไม่รู้ไม่เห็น ไอหนวดขาว เพราะตรงนี้ก็จะมีไอ้หมื่น ไอ้นักรบ มากินค่ะ กินแล้วยังจะมานอนร้องอีกอ่ะ ทำไมอ่ะ กินแล้วเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยชามนึงเนี่ย จะร้องทำไม มึงอ้อนเนี่ยอ้อนเนี่ยอ้อนอ้อนเนี่ย อะไร แน่จริงก็ออกมากินข้างนอกนี่ ออกมา ไม่ใช่กินแต่ในบ้าน เบื่อก็ออกมากินข้างนอกนี่เลย มันหล่อนะ แม่อ้อมบอกเลยว่ามันหล่อเห็นไหมคะ เห็นความหล่อไหมคะหล่อค่ะหล่อมากหางก็ปุนหลุนน่ารักด้วยนะ
ลุงเขาไม่ว่าเหรอ
ไม่อะ มันไม่ได้ทำอะไรให้ไงมันก็อยู่กินของมันนี่แหละ ไอตัวนั้นไอพวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ย ประตูเปิดอยู่ ออกมาโดนตะเพิดแน่ แม่ตะเพิดเลยออกมานะโดนตะเพิดนะพี่ฝน ไอ <laughs> เอีย <laughs> เอาตกลงหมากลัวแมวหรือแมวกลัวหมาอ่ะนี่เอาแมวมาพันขาไอ้นั่นก็ร้อง <laughs> อะไรละคอร์ด เดินเข้าบ้านไปแล้วค่ะกลัวแมว ไม่ใช่ว่าแมวกลัวหมานะหมากลัวแมว <laughs> คอร์ดก็ออกมาดิเนี่ย อย่าให้แม่ให้คอร์ดมาหน่อยลูก ถึงขั้นเอามือสอดมาเลยนะมันถึงขั้นเอามือสอดออกมากินอาหารเมื่อกี้ไม่อิ่มขออาหารเม็ดอีก อันนั้นแม่มันให้ไว้มันเบื่อของดีเกินค่ะมันไม่กินนะมันจะกินแม็กซิม่าแล้วเนี่ย เอ้าพี่ฝน <laughs> ออกมาหาที่ฉี่ค่ะ ยังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงแมวอยู่ข้างหน้าบ้าน <laughs> ไอเอียไม่กลัวละไอ้นักรบไปละ นักรบไหม นักรบไหม ไปนู่นนะ เคฝน เห็นไหมมีรถเนี่ย เห็นไหมมีรถเนี่ย นอนขี้หูขี้ตากลางไม่เอาไม่ได้เช็ดให้ ของน้อง หาที่ฉี่จริงๆที่ฉี่จะอยู่ตรงแถวนี้ค่ะ ที่ฉี่จะอยู่ตรงนี้แต่อยู่ตรงนี้กับตรงนู้นแล้ววันนี้ก็จะเดินมาตรงนี้แต่ว่าอึก็ไม่ใช่นะพี่ฝน ดูสิ หน้าตามอมแมมเป็นอะไรเลยอะ อาการไม่ดี อาการไม่ดีอาการไม่ดีค่ะอาการไม่ค่อยดี คือเคยออกมาเดินตรงเนี้ยแล้วก็เดินกลับเข้าบ้าน จริงๆให้มาสู่โลกภายนอกบ้างก็ได้ <laughs> ไม่เดินไปไหนไกลหรอก ให้แม่ล่ามโซ่ไหมล่ะถ้าจะเดินอ่ะ ต้องล่ามโซ่นะ ไอเอียไปละ เห็นเอีย เห็นเอียย้ายตูดเข้าบ้านค่ะ แม่ปิดฮะแม่ปิดฮะ ฉี่ไม่ออก ฉี่ไม่ออก <laughs> ฉี่ไม่ออก <laughs> แม่ปิดประตูก่อน ฉี่ไม่ออก จะได้ฉี่ออกเปิดประตูแล้วฉี่ไม่ออกหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มันเบื่อ อาหารในคืนนั้นมันไม่กินมันเบื่อ พอไหมอ่ะ บ้านแม่อ้อมแม่ยักษ์ก็เบื่ออาหารเดิมๆเมื่อกี้เจอสีทอง มันนั่งอยู่บนหลังคา ก็ถามมันว่าตกลงจะเอาไง <laughs> สีทองมันดูหน้าตามันสดใสมากค่ะ ดูมันชิวๆมากเลยแล้วมันก็เดินไป ไปแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วมันก็ไปแล้ว เข้าบ้านซะงั้น แม่อ้อมต้องไปให้อาหารน้องต่ายแล้วล่ะค่ะ พี่เขาเข้าบ้านแล้ว พื้นที่แม่อ้อมทำไว้เนี่ย อย่างที่แม่อ้อมเคยบอกก็คือว่า ไอ้ตรงเนี้ย ความที่เวลาก้าวเข้าไปอ่ะ มันจะต้อง มันจะลึกไงคะ มันจะอัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ ไม่สะดวก ก็เลยต้องทำพื้นให้เขาเสร็จ ถ้าเขาเดินก้าวตรงนี้เข้าไป เขาก็จะดันประตูเข้าไปง่ายละ ก็จะ ไม่มีปัญหา แม่อ้อมก็เดินผ่านได้เพราะมันค่อนข้างหนามาก แต่ว่ามันทำมาไม่ดีเท่าไหร่ มันตอกน็อตเนี่ยแบบว่าน็อตสั้นมาก เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนน็อตใหม่ค่ะ